สวัสดีค่ะ เรามาดูกันว่ามีใครกำลังแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าค่ะ ให้สังเกตพฤติกรรมเหล่านี้เลยค่ะ ข้อแรกคือ เขาจะพยายามอยู่ใกล้ๆคุณ หรือว่ามีคำถามหรือว่ามี เรื่องที่จะต้องให้คุยกับคุณอยู่ตลอดเวลา เขาจะพยายามหาเวลามาอยู่ใกล้ๆคุณค่ะ และข้อต่อไปค่ะ เวลาที่คุณพูดเขาจะสนใจฟังแล้วก็ตั้งใจฟังคุณมากค่ะ แล้วเขาก็จะสบตาคุณเวลาคุณพูดค่ะ ลองสังเกตดูว่ามีคนรอบข้างคุณหรือว่าเพื่อนๆคุณสนใจฟังเวลาคุณพูดหรือว่าตั้งใจฟังคุณอย่างมาก แล้วก็แบบพยายามจะสบตาคุณตลอดเวลาในระหว่างที่คุณกำลังเล่าหรือกำลังพูดอยู่ค่ะ และข้อที่ 3 ค่ะ เขาจะหาโอกาสที่จะคอยสบตาคุณ โดยคุณจะรู้สึกว่าจะมีคนแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลา หรือว่าคุณจะรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองคุณ หรือว่าคอยจับจ้องคุณอยู่ พอนั่นเขากำลังหาโอกาสที่จะสบตาคุณค่ะ เพราะเขาอยากจะให้คุณรู้เป็นในๆว่าเขาแอบชอบคุณอยู่นั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะ เขาจะชอบจดจำรายละเอียดหรือว่าสิ่งต่างๆเกี่ยวกับคุณได้เสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยบอกเขาไปนานแค่ไหน หรือว่าบอกไปนานมากจนคุณจำไม่ได้แล้วว่าคุณเคยบอกเขาไป เขาจะจดจำได้ เขาจะจำสิ่งต่างๆรอบตัวคุณได้ วันเกิดอายุ หรือว่าอะไรที่คุณเคยบอกกับเขาเกี่ยวกับตัวคุณ เขาจะจดจำได้ดี เพราะเขาต้องการรายละเอียดเหล่านั้น เขาอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ ข้อที่ 5 ค่ะ เขาจะชอบอะไรเหมือนๆคุณค่ะ ถ้าคุณชอบดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือหรือว่างานอดิเรกอะไรก็แล้วแต่หรือสิ่งที่คุณสนใจ เขาจะชอบในสิ่งที่คล้ายๆคุณหรือว่าเหมือนคุณเลยค่ะ ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะชอบทุกอย่างเหมือนคุณนะคะ เขาอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ชอบเหมือนคุณ แต่เขาไม่ได้บอกคุณค่ะ แต่เมื่อสิ่งไหนที่คุณชอบที่คุณทำแล้วมันตรงกับเขา เขาจะรีบบอกคุณค่ะ เขาจะบอกว่าอ่ะผมก็ทำเหมือนกัน ฉันก็ทำเหมือนกับคุณเลยนะ เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเขากับคุณนั้นเป็นส่วนเดียวกัน เป็นฝั่งเดียวกันค่ะ มีความคิด มีไลฟ์สไตล์ในสิ่งที่ทำเหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะไปในข้อต่อไปก็คือข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 ก็คือเมื่อคุณชอบสิ่งต่างๆเหมือนกันแล้ว เขาก็จะหาโอกาสหรือว่าพยายามชวนคุณไปทำกิจกรรมเหล่านั้นด้วยกันค่ะ เขาจะใช้เวลากับคุณในวันว่างเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดที่เขารู้สึกว่าเขาว่าง เขาจะพยายามหาเวลานั้นเพื่อชวนคุณไปทำกิจกรรมที่คุณชอบเหมือนกัน หรือว่าหาเวลาไปทำด้วยกันค่ะ หรือบางครั้งค่ะ เขาอาจจะ หาข้ออ้างหรือว่าชอบลืมนั่นลืมนี่หรือว่ามีอะไรที่ต้องติดต่อเราตลอดเวลาค่ะเราจะรู้สึกเอ๊ะทำไมอะอีกแล้วทำไมกับคนนี้อีกแล้วนะเพราะเขาจะมีข้ออ้างมีปัญหามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องมาติดต่อกับเราให้ได้ค่ะเพราะเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณนั่นเองค่ะและข้อที่7ค่ะหากคุณได้มีโอกาสอยู่ตามลำพังกับเขาคนนั้นหรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มที่มันไม่ได้ใหญ่มากแล้วคุณสามารถมองเห็นเขาได้ในขณะนั้นคุณลองดูว่าเขามีพฤติกรรมที่แสดงท่าทางอาการเลียนแบบคุณหรือว่าคล้ายๆคุณไหมอย่างเช่นคุณอาจจะแบบ เท้าคางคุณอาจจะทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นอากัปกิริยาที่ทำอยู่แล้วเขาจะเลียนแบบคุณหรือว่า ทำเหมือนคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะเขาอาจจะทำสิ่งนั้นเหล่านั้นเลียนแบบคุณเพราะเขาจิตใจเขากำลังแบบจับจ้องไปที่คุณกำลังนึกถึงคุณโดยที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวได้ซ้ำค่ะว่าเขากำลังทำท่าทางหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆคุณอยู่ค่ะ และข้อต่อไปค่ะข้อ8ค่ะเขาจะประหม่าแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาทำอะไรโก๊ะโก๊ะเปิ่นๆหรือว่า ทำอะไรที่มันไม่เป็นธรรมชาติที่เขาเคยทำกับคนอื่นค่ะเราจะรู้ได้ชัดเมื่อเขาอยู่ใกล้เรา เพราะเขาจะแสดงออกต่างกับที่เขาอยู่กับคนอื่นค่ะ เขาจะประหม่าเขาจะตื่นเต้นเขาจะมือไม้สั่นหรือว่าแสดงอาการที่ไม่เหมือนที่เขาอยู่กับคนอื่นนั่นเองค่ะเพราะเขาตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณหรือว่าประหม่าไม่รู้จะทำตัวยังไงทำตัวไม่ถูกนั่นเองค่ะและข้อที่9ค่ะ เขาอาจจะทำตัวเมินคุณไปเลยค่ะคือจากข้อที่8นะคะที่ประหม่าแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองซึ่งบางคนจะรู้สึกว่าอะไม่ฉันจะไม่อยากให้แบบฉันเสียเซลล์ฉันเสียฟอร์ม เขาก็จะแสดงอาการโดยที่เมินคุณ ไม่มองหน้าคุณแบบว่าเชิดใส่คุณไปเลยค่ะไม่สนใจกลายเป็นว่าเขาเมินคุณมากกว่าผิดปกติค่ะ เพราะเขาพยายามเก็บอาการเขาอยู่นั่นเองค่ะเขากลัวว่าเขาจะหลุดเขากลัวว่าเขาจะทำอะไรที่มันแสดงออกให้เห็นแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาแอบชอบคุณอยู่นั่นเองค่ะเขาพยายามเมินคุณแล้วก็ไม่สนใจคุณไม่มองคุณ พูดด้วยก็แค่ 2-3 คำแล้วรีบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณจะรู้สึกได้เลยถึงพลังงานบางอย่างที่ถ้าบางคนที่ไม่สนใจคุณเขาจะแสดงอีกแบบค่ะ แต่คนนี้เขาไม่สนใจเขาเมินแต่ว่ามันจะรู้สึกว่ามันมากเกินไปมันทำแบบเหมือนดูแกล้งๆเหมือนดูฝืนๆค่ะคุณจะรู้ได้ทันทีว่าเขากำลังแอบชอบคุณค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะเขาอาจจะแกล้งคุณไปเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวยังไงเขาไม่กล้าบอกคุณเขาก็ใช้ความ แกล้งกันให้มันดูสนิทสนมเพราะเขาอยากจะใกล้ชิดคุณนั่นเองค่ะเขาจะคอยหยอกล้อคุณตลอดพูดแกล้งคุณหรือว่าทำให้คุณตกใจทำให้คุณ รู้สึกว่าแบบจะต้องมีอะไรมาแกล้งคุณตลอดเวลาค่ะเพราะเขาแอบชอบคุณอยู่ ลองไปดูกันนะคะว่าคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเพื่อนคุณหรือว่าเพื่อนในที่ทำงานหรือว่าคนอยู่รอบตัวคุณแสดงพฤติกรรมเหล่านี้กับคุณอยู่หรือเปล่าเขาอาจจะชอบคุณแต่เขาไม่กล้าบอกหรือว่าเขากลัวความสัมพันธ์ที่ friend zone คุณเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วเขาบอกคุณแบบนั้นคุณ อาจจะต้องแบบเสียใจหรือว่าคุณไม่คุยกับเขาเลยคุณจะสูญเสียความเป็นเพื่อนกับเขาบางคนเขากลัวเช่นนั้นเขาก็จะไม่กล้าบอกค่ะแต่เขาจะแสดงพฤติกรรมออกมาให้เรารู้เลยว่าเขาแอบชอบเรานั่นเองค่ะ ใครมีคำถามหรือว่าต้องการติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมสามารถกดแอดไลน์ได้ที่ description ด้านล่างค่ะขอบคุณค่ะ